สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร มาเจอกันในวันนี้มาพบกันในชุดนี้ เป็นที่แน่นอนครับว่าเราจะคุยกันในเรื่องของวรรณคดีแห่งชาติ ซึ่งเป็นซับย่อยนะครับจากรายการสยามนี้มีเรื่องเล่า แล้วก็วรรณคดีแห่งชาติตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่สามสิบแล้วแม่ ผมดีใจจังเลยนะครับที่ได้นำเสนอเรื่องราวอันเป็นมรดกของชาติเนี่ย มาต่อเนื่องกันนะหลายเรื่องแล้วก็หลายตอน ในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในส่วนของวรรณคดี ซึ่ง เป็นเรื่องที่สนุกสนานมาก แล้วก็มีความยาวมากนะ ก็คือพระอภัยมณี ตอนที่สามแล้วนะครับ ยังมาไม่ถึงครึ่งเรื่องเลยนะแต่จะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราเริ่มกันเลย หลังจากที่ ศรีสุวรรณเนี่ยนะครับได้เข้าไปอยู่ในเมืองลมจักร เรียกว่าเป็นว่าที่เจ้าเมืองคนต่อไปนั่นแหละ ก็มีความระลึกคิดถึงพี่ชายพระเชษฐาคือพระอภัยมณีอยู่ตลอดว่าถ้ามีโอกาสและสบจังหวะเหมาะก็จะต้องออกเที่ยวตามหาพี่ชายให้พบให้ได้นะ คราวนี้ก็ตัดฉากไปที่เมืองเมืองหนึ่งเรียกว่าเมืองผลึก เมืองนี้เนี่ยมีเจ้าหญิง นะองค์หนึ่ง เรียกว่างดงามนะครับแล้วก็เป็นที่หมายปองนะ ใน ชาย หลายๆคนที่ได้เห็น จะบอกไปแล้วว่านางมีคู่มั่นแล้วนะถ้าเราก็มองก็คงได้แค่มองนะถ้าจะได้หมายก็คงจะยากนะนางมีชื่อว่าสุวรรณมาลี ขอร้องนะครับ อย่าแปลตรงตัวนะเพราะสุวรรณนะแปลว่าทองนะฮะมาลีก็แปลว่าดอกไม้ คือเข้าใจว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยนะคำนี้ก็เป็นคำที่ สุภาพแล้วก็เหมาะสมที่จะนำมาแต่งเป็น ชื่อของนางในวรรณคดี แต่ถ้าเกิดว่ามาแปลกันในยุคใหม่ๆเนี่ยบางทีก็ฟังดูแล้ว ไม่อยากไปแปลนะมันก็จะไม่ไพเราะเท่าไหร่ เหมือนกับคำจีนนะคำว่ากิมฮวยอย่างเงี้ย กิมก็แปลว่าทองฮวยก็แปลว่าดอกไม้เหมือนกัน มีคนชื่อนี้เหมือนกันนะแต่ปัจจุบันนี้ก็หาชื่อยากเอ้าเริ่มกันดีกว่าครับ ที่เมืองผลึกก็มี องค์หญิงนะซึ่งเป็นคู่มั่นคู่หมายของเจ้าชายอุสเลน เจ้าชายอุสเลนนี่ก็เป็นเจ้าเมืองเอ่อเรียกว่าเกาะลังกานะเกาะลังกาเนี่ย ผู้ประพันธ์นะสุนทรภู่ หมุดหมายว่านะครับเป็นประเทศที่เป็นประเทศฝรั่ง นะคือความหมายเอาไว้ว่าเป็นประเทศฝรั่งไม่ใช่สยามประเทศไม่ใช่คนไทยว่างั้นเถอะเป็นคนต่างชาติ คราวนี้นางก็จะต้องเข้าพิธีอภิเษกสมรสแต่ด้วยความที่ว่าแหมอยากจะใช้ชีวิตอิสระอีกสักรอบหนึ่ง จึงขอ อนุญาตจากพระบิดาว่าขอได้ไปเที่ยวตามชายทะเลปล่อยจิตปล่อยใจให้สบายก่อนที่จะแต่งงาน ฝ่ายพระบิดาก็เห็นด้วยนะโดยการแต่งเรือนะ อย่างดีเลยเรือสำเภาอย่างดีแล้วก็ออกไปเที่ยวกับลูกสาวด้วยนะ ก็ให้แปลกนะครับ ที่เที่ยวก็มีเยอะแยะนะ ไปทางฝั่งอันดามันก็ได้ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมฝั่งอ่าวไทยนะ พอไปฝั่งอ่าวไทยไปนี่นะก็ต้องไปเกาะเสม็ดนะเกาะแก้วพิสดาร อันนี้ตอนที่ไปถึงเกาะแก้วพิสดารเนี่ยเข้าใจว่าตอนนั้นนางยักษ์คงจะหิวนะเพราะว่าแกเฝ้ารออยู่ว่า ใครออกมาก็จะจับกินให้หมดเลยแต่พอตอนเรือไปจอดเนี่ยกลายเป็นว่านางยักษ์นี่ไม่อยู่ เข้าใจว่าน่าจะออกไปหากินเพราะว่าเฝ้ามาหลายวันคงจะหิว อันนี้เพื่อเรือไปจอดก็ลงไปเจอกับพระอภัยมณี ก็รู้สึกอืม เอาอีกแล้วต้องตาต้องใจพระอภัยมณีก็ต้องตาต้องใจกันนะครับ แต่ว่าด้วยมารยาทของฝ่ายหญิงนะและอีกทั้งเป็นผู้ที่กำลังจะแต่งงานก็คงจะได้แต่ ได้แต่มองคิดคงอะไรไม่ได้นะ อ่ะอันนี้ก็ทราบข่าวความจริงของพระอภัยมณีก็อยากจะช่วยเหลือ อีกทั้งได้พบกับสินสมุทรนะซึ่งเป็นลูกของพระอภัยมณีแล้วก็เกิดความรัก รักในตัวเด็กนะเรียกว่าเรียกเป็นบุตรบุญธรรมกันเลยทีเดียวนะส่วนสินสมุทรก็เรียกว่าเป็นแม่บุญธรรมกันเลยทีเดียวนะเกิดมาการมาเป็น mother in law กันเข้านะ เสร็จแล้วก็ขึ้นเรือครับ เรียกว่าลาพระเจ้าตาแล้วก็ออกเดินทางในระหว่างนั้นเนี่ย ต้องบอกบอกว่าไม่ได้พูดถึงนางเงือกนะครับซึ่งตั้งครรภ์นะมีสุดสาครอยู่ในท้องเนี่ยนะมาเป็นโอรสของ เอ่อพระอภัยมณีเลยนะครับก็คงกลับไปหาญาติบ้างแหละครับ ก็ไม่ได้กล่าวถึงแต่อย่างใด ในระหว่างที่เรือออกเดินทางมาได้สักนะไม่ถึง กี่ไมล์ทะเลเลยนะครับนางยักษ์กลับมาโอ้โห ด้วยความหิวโหยนะอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารหายาก แหมพอเห็นเรือคำปั่นเท่านั้นแล้วกระโดดใส่เลยนะจู่โจมอย่างแรงพอจู่โจมเรือแตกใช่ไหมจับคนนั้นคนนี้กินเป็นอาหาร เห็นพระอภัยมณีก็เปล่าเขาน่าจะเห็นอยู่นะแต่คราวนี้ว่า คลื่นน้ำที่มันโดนกระแทกอย่างรุนแรงนะเรือแตกนะ นางสุวรรณมาลีก็สลบไปเกาะไปกับไม้กระดานนะครับพร้อมกับสินสมุทรส่วนพระอภัยมณีก็โดนซัดไปติดโขดหิน นะลุกขึ้นมาได้ก็ยังมึนๆงงๆอยู่แต่มือยังกำปีอยู่เลยนะครับ เห็นความโหดร้ายนะของภรรยาตัวเองนะ จับคนนั้นคนนี้กินด้วยความหิวโหยนะ ก็บอกให้หยุด มาจะหยุดไม่หยุดนะ ร้องเตือนแล้วนะวอร์นิ่งไปหลายที นางก็ไม่ยอม นะเพราะว่าอาจจะเครียดแค้นด้วยแหมกำลังโมโหหิวเลยพระอภัยมณีก็เลย ต้อง เรียกว่า ใช้ขั้นตอนแบบ เด็ดขาดกับนางก็คือเป่าปี่สังหาร จริงแล้วเนี่ยพระอภัยมณีเนี่ยปี่ของของพระอภัยมณีเนี่ยเป่าให้หลับก็ได้นะ เป่าให้ตายก็ได้ เพราะงั้นเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยในในเวลานั้นพระอภัยมณีก็คงจะ คิดว่าถึงพระทัยเหมือนกันนะว่าแหมก็อยู่กินกันมาต้องหลายปีแล้วก็ต้องมาสังหารกันวันนี้ซะแล้วนะ ก็ทำไงได้นะ ในเมื่อห้ามไม่หยุดนะ ก็ยกปี่ขึ้นมาเป่าเป่าไปน้ำตาก็คงจะนองหน้าไปอะครับเพราะว่าคงด้วยความสงสารด้วยคงด้วยความมีเยื่อใยที่อยู่ด้วยกันมาหลายปี นะนางได้ยินเสียงปี่ก็อ้อย เรียกว่า เสียงนั้นมันเข้าไปตัดขั้วหัวใจกันเลยทีเดียวนะ ล้มตึง ขาดใจตาย เป็นว่า ก็สิ้นนางสีเพื่อสีเสื้อสมุทรณฉากนี้เอง ส่วนตัดฉากมาที่ นางสุวรรณมาลีแล้วก็สินสมุทรซึ่งลอยคออยู่นะ กับไม้กระดานสลบสไลไป แล้วมี เรือโจรสลัดผ่านมา ก็เลย รับขึ้นมาบนเรือ นะ ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกแหมพอไปขึ้นมาปุ๊บ เจอเรียกว่านางฟ้าเนาะ สวยสวยสะคานสะขนาดนั้น ไอ้คนที่มันเป็นแหม เขาเรียกว่า เป็นหัวหน้าโจรสลัดก็ค่อนข้างจะกักขระนะนะโอ้ยอยากจะได้นางเป็นเมียกันเลยคืนนั้นแม่ แล้วใครจะยอมนะถ้าเกิดว่านางขึ้นไปคนเดียวก็คงเสร็จแล้วครับอันนี้ว่านะสุนทรภู่ก็คงไม่ประพันธ์อย่างนั้นนะก็การขึ้นไปก็ขึ้นไปกับสินสมุทรหมายผู้ที่มีฤทธิ์นะเรียกว่ามีกำลังประดุจช้างสารเนี่ยเพราะว่าได้กำลังของนางผีเสื้อสมุทรผู้เป็นแม่มาด้วยนะคราวนี้แหมใครจะมาข่มเหงเอานางสุวรรณมาลีซึ่งผู้ซึ่งเป็นแม่บุญธรรมนะ mother in law ก็ยอมไม่ได้ครับต่อสู้กับพวกโจรสลัดนู้นนับร้อย ชนะเรียบนะแล้วก็สังหารตายหมดเลยนะ จับโยนลงทะเลแล้วก็ยึดเอาเรือ โจรสลัดล่องต่อไป อันนี้ล่องไปไหนนะล่องไปเพื่อจะไปหาพระอภัยนะเพราะว่าตอนที่คลื่นน้ำซัดนี่ก็แตกกระจายกันไปคนละทิศคนละทางก็ไม่รู้ว่าเสด็จพ่ออยู่ไหน ก็ต้องตามหากัน คราวนี้ล่องไปท่าไหนไม่รู้นะก็ผ่านเข้าไปที่เมืองลมมาจักร เมืองที่มีว่าที่ ที่เป็นเจ้าเมืองก็คือศรีสุวรรณ ในขณะที่เรือเข้าไปจอดท่านี่โอ้ ชาว ประชาชาวเมืองได้เห็นเรือก็ตกใจเป็นเรือโจรสลัด วิ่งแตกตื่น ร้อนไปถึงนะ ศรีสุวรรณว่าที่เจ้าเมืองนะออกมา น้อยเจ้าเป็นใครนะทำไมมาจอดท่าที่นี่เจ้าเป็นโจรสลัดใช่ไหมยังไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็โดดลุยกันเลย ต่อสู้กัน นะระหว่างผู้ที่มีวิชากระบี่กระบองกับผู้ที่มีกำลังประดุจช้างสารโอ้โห ฉากนี้นะ กวีเอกสุนทรภู่ก็เขียนได้อย่างสนุกสนานจริงๆต้องคุยให้ฟังนะเป็นกรแปดนะ เขียนเป็นกรนะ ไม่ใช่เขียนอย่างที่ผมเขียนนี่ผม เขียนเป็นเขาเรียกว่าร้อยแก้วนะ เขาเขียนเป็นร้อยกรองเนี่ยโหเก่งมากๆสู้กันไปหลายกระบวนท่าครับ จนกระทั่งรู้สึกแหมอันเด็กคนนี้มันก็เก่งเว้ยใช่ไหมแต่ว่าทางด้านสินสมุทรแหม ผู้ชายคนนี้มันก็เก่งเหลือเกินเว้ยใช่ไหมคราวนี้พอกำลังจะเข้าไปลุยกันอีกกระบวนท่าหนึ่งเนี่ย ยกกระบองยกอะไรขึ้นมาเนี่ย ทางด้านสินสมุทรก็ ยกยกไม้ยกอะไรจะมาตีใช่ไหมทางด้านศรีสุวรรณก็มองเห็นที่มือเฮ้ย ธรรมรงค์เรือนมณีมีราคาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมรงค์นี้มันของพี่ชายเนี่ยมา มันเป็นของพระอภัยมณีนี่มันมัน มันไปอยู่กับเด็กคนนี้ได้ไงใช่ไหม ก็เลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน stop stop นะหยุดก่อนหยุดก่อนพักพักรบอ้าวทำไมอ่ะขอถามหน่อยเถอะ แหวนเนี่ยได้จะได้มา ถ้าเกิดเป็นสีป่าก็บอกว่าเจ้าพิภพโลกาท่านให้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไปถามเอา สินสมุทรนะแหวนนี้เจ้าได้แต่ใดมา อ๋อป้าป้า ป้าป้าของข้าให้ท่านให้ก็ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมป้าป้าของข้าท่านให้ แล้วกลายเป็นอ่ะ ไอ้นี่เป็นแหวนของพ่อเจ้าหรือ โอ้โหเท่านั้นแหละ ความเป็นอันว่า เป็นอันรู้ความกันนะเนี่ย แหวนนี้ก็คือเป็นแหวนของพี่ชายแล้วคนที่ใส่มันก็คือลูกของเขา อันนี้มันหลานอาแท้ๆเลย หลานอาหลานอานะการนี้ กลายเป็นว่าต่างคนก็ต่างโผล่เข้ากอดกัน แทนที่จะเป็นลบลาฆ่าฟันละ มาเป็นญาติกันสนิทกันได้แท้เลยเนี่ยเป็นหลานอา เล่าเรื่องความจริงต่างๆที่เกิดขึ้นให้คุณอาฟังจนหมดวันนั้น คุณอาก็เลยว่า เราได้เวลาละที่ตั้งใจว่าจะออกไปตามพระเชษฐานี่ก็ต้องตามให้เจอให้ได้ละเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าได้เวลาที่จะออกเดินทาง ได้เจอหลานด้วยนะ ก็เลยนั่งเรือสำเภาออกกันไปทุกคนเลยนะ ไปตามพระเชษฐา ในขณะที่พระอภัยมณีนี่โดนซัดไปติดโขดหินนะ ก็ติดอยู่นานเท่าไหร่ไม่ทราบไม่แจ้ง จะแจ้งก็คือว่าเรือของอุสเลนผ่านมาพอดี นะแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะใครหนอนะติดโขดหินอยู่อย่างนี้ถ้าจะไม่มีอาหารกินตายแน่นะก็เลย เอาขึ้นเรือมาด้วย ส่วนเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป เห็นไหมสนุกแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่าท่านสุนทรภู่นี่เก่งแบบ สุดๆนะ เล่าเองยังรู้สึกสนุกเองเลยนะไม่รู้ว่าคนฟังจะรู้สึกสนุกอย่างผมหรือเปล่าแต่ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากแล้วก็ต้องค่อยๆเล่าต้องให้ให้เห็นภาพไปนะเห็นภาพของผู้ที่ประพันธ์ว่าโอ้โหมีจินตนาการที่ล้ำลึกขนาดไหนในขณะเดียวกันก็ ผมเล่าเองก็เล่าเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพแล้วก็ติดตามไปได้นะอย่างแบบว่าทั้งเรื่องโดยตลอดนะ ก็ต้องใช้เวลาในการเล่า การเล่าเรื่องวรรณคดีก็ถือว่าค่อยๆเล่านะ แล้วก็เป็นการให้เกียรติกับตัววรรณคดีเอง และที่สำคัญก็คือผู้ประพันธ์นะดังนั้นต้องค่อยๆเล่าให้ชัดเจนนะให้เห็นเนื้อความข้างใน สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะผมได้เขียนเป็น ร้อยแก้วนะฮะเป็นบทความไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นคลิปบรรยายนะก็ฝากติดตามด้วยในสยามนี้มีเรื่องเล่านะครับวรรณคดีแห่งชาติตอนที่สามสิบพระอภัยมณีตอนที่สามครับแล้วพบกันใหม่ในพระอภัยมณีตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ